ครับกะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผม ที่เห็นอยู่นี่คือรากของปลาไหลเผือกนะครับหรือว่าเอี่ยนด่อนนะครับบ้านเฮาเอิ้นเอี่ยนด่อนนะครับผม หรือว่าพยารากเดียวนะครับ หรือว่าภาษาทางใต้เขาเรียกว่าตงกัตอาลีนะครับผม นี่ครับหากเป็นแนวนี้นะครับ กะมื้อนี้ผมมาขุดให้ลูกค้านะครับผมมีผู้อยากได้นะครับมีผู้อยากได้นะครับ ก็อยากได้หลายนะครับผมขุดบ่ไหวนะครับมื้อนี้ขุดได้แค่สองต้นนะครับผม นี่ครับสองต้น ก็ขุดได้ขึ้นมาเบิดอยู่นะครับขึ้นมาเบิดอยู่นะครับผม ส่วนจุดที่ผมขุดนะครับมีคนถามว่า ผมกบขึ้นบอนะครับนี่ครับผมกบขึ้นแล้วนะครับผมกบขึ้นตลอดนะครับ ตัวนั้นผมกดไปก่อนหน้านี้นะครับก็กบขึ้นแล้วนะครับผม แล้วกะนะครับ แล้วก็มีดราม่านะครับดราม่าว่า หากินดับนอดับแนวนะครับผม บ่รู้ว่าคนเม่นเบิ่งคลิปผมจนจบหรือบอนะครับ ผมก็บอกไปอยู่ว่ามันเป็นจังไดนะครับมันเป็นจังไดนะครับ หากินดับนอดับแนวขุดเอาเบิดหางมันก็ตายบางสันว่านะครับเอาเครื่องหางมันก็ตายนะครับเอาน้อยเดียวมันก็ตายนะครับนอกจากว่าบ่เอารากมันนะครับผม ส่วนต้นมันก็ใส่บ่ได้นะครับเป็นพิษนะครับส่วนต้นนะครับ เปลือกเป็นพิษนะครับส่วนที่พ่นดินขึ้นมานะครับผม ต้องทำความเข้าใจนะครับผม และก็ส่วนที่ว่ามันสีดับนอดับแนวนะครับเป็นไปบ่ได้นะครับผม ต้นเล็กนี่ครับที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่ครับใบเล็กน้อยนี่ครับคือต้นเล็กนะครับเยอะแยะมากมายนะครับ ผมเอาแค่ต้นใหญ่นะครับต้นสีเหลือก็มีต้นน้อยผมบ่เอานะครับผม นี่ครับ นี่ครับนี่ก็แม่นนะครับ หลายนะครับเยอะแยะมากมายนะครับต้นน้อยๆนะครับผมนี่ครับแมนเบิร์ดนะครับ บ่เอานะครับผมบ่เอาต้นน้อยนะครับ นี่ครับต้นน้อยๆนะครับ แมนเบิร์ดครับผุนครับแมนเบิร์ดครับผม เหลือหลายครับ บริเวณนี้ก็เพียบเลยนะครับผมต้นน้อยนะครับผม อย่ามาด่ามากันนะครับอย่ามาด่ามากันนะครับผมทำมาหากินนะครับผม ใครบ่ลำบากไผบ่ลำบากบ่ฮู้นะครับว่าความลำบากมันเป็นจังไดนะครับ แล้วผมสิบอกไปก่อนนะครับ สองต้นนี้ผมใส่เวลาขุดอยู่เครื่องมือนะครับผมเครื่องมืออีหลีนะครับ กะผมกะถ่ายทอดสดให้เบิ่งอยู่ต้นหนึ่งนะครับ ผมถ่ายทอดสดอยู่ให้เบิ่งอยู่ต้นหนึ่งนะครับให้เบิ่งความยากลำบากนะครับให้เบิ่งกันสดๆนะครับผม กะคนมีอันจะกินกะเว้าได้นะครับเว้าได้นะครับ ผมอยู่ในป่าผมพึ่งพาอาศัยป่านะครับ อย่ามาด่ามากันเลยนะครับผมนี่ครับถ้าบ่ทำลายป่ามันบ่มีทางเบิดนะครับบ้านผมเยอะแยะนะครับมีปัญญาขุดเอาบ่นะครับ อย่างแต่มันป่ามันบ่ยั่งนะครับผมทำลายป่านี่คือบ่เหลือจักอย่างนะครับอันนี้ผมพูดไป ผมก็ได้ประโยชน์คนที่ซื้อไปก็ได้ประโยชน์นะครับเป็นยานะครับเป็นยานะครับ เพราะฉะนั้นอย่ามาว่ากันนะครับอย่ามาว่ากันนะครับคันบ่มักก็ เลื่อนผ่านนะครับบ่ต้องมาเม่นบ่ต้องมาว่านะครับ บ่ฮู้จักกันนะครับบ่ต้องมาว่านะครับ ผมบ่ได้ไปเฮ็ดให้ไผเดือดร้อนนะครับ ก็ส่วนนี้นะครับส่วนนี้ผมจะส่งให้ลูกค้านะครับผมก็มีคนต้องการหลายนะครับนี่แค่ส่วนเล็กๆนะครับส่วนเล็กๆนะครับ มีคนต้องการอีกหลายนะครับผมคงสิขุดได้ให้บ่เบิดนะครับ ผมสิขุดในแต่ช่วงนี้นะครับเพราะว่าดินนุ่มผมพูดให้ได้อยู่นะครับแล้วก็อีกอย่างผม บ่ได้หาผึ้งนะครับช่วงว่างนะครับงานกะ ช่วงนี้ก็ว่างงานนะครับงานบ่ทันเข้านะครับผมก็มีงานมีการเฮ็ดกันนะครับผมบ่แม่นว่าสิหาแต่แนวจังซี่ขายอย่างเดียวนะครับ กะย้อนไปเบิ่งประวัติก็ได้ครับผมบ่เคยขายนะครับคือ ผมมาลงคลิปนะครับผมมาลงคลิป ขุดไปกินเองนะครับพอดีมีลูกค้าอยากได้นะครับผมก็เลยขุดให้นะครับ ผมบ่ได้ขุดขายประจำนะครับผมบ่ได้ขุดเป็นอาชีพนะครับผมอาชีพผมก็คือหาผึ้งนะครับหาผึ้งเป็นหลักนะครับผมนี่คืออาชีพหลักผมนะครับ แล้วก็ผมก็มีงานคือกันนะครับช่วงนี้ก็คืองานบ่เข้านะครับงานบ่เข้าผมก็ต้องมาหาแนวนี้นะครับเอาตัวรอดนะครับคือการเอาตัวรอดนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วก็ ขอร้องนะครับอย่ามาดราม่ากันนะครับอย่ามาว่าให้กันนะครับผม อย่าโลกสวยนะครับโลกบ่เป็นไปอย่างที่ท่านคิดนะครับผมโลกบ่ได้สวยอย่างที่ท่านคิดนะครับ ผมบ่มีหน้าที่ไปเอาใจพวกท่านนะครับ ผมมีหน้าที่เอาตัวผมรอดนะครับผม เดี๋ยวมื้อนี้ผมจะเอา2ต้นนี้นะครับ2หลากนี้ครับเดี๋ยวเอาไป ส่งให้ลูกค้านะครับเขาต้องการแบบสดนะครับ กับแบบแห้งก็หลายนะครับแต่ว่าผมตากไว้ก็มีนะครับเพราะท่านแห้งนะครับเดี๋ยวผมจะทยอยส่งนะครับผู้ใดที่ต้องการนะครับส่วนใครที่อยากได้ ก็สั่งไว้ได้นะครับแต่ว่าผมบ่รับปากนะครับเพราะมันสุดขุดยากอีหลีนะครับผมพูดยากอีหลีนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามสิให้ได้ทุกคนนะครับได้ทุกคนนะครับผม ผู้ใดสั่งไว้นะครับผู้ใดสั่งเขามาไว้นะครับเดี๋ยวผมสิแจ้งไปนะครับพร้อมส่งมื้อใดผมสิแจ้งไปนะครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านที่เขามารับชมนะครับผม ก็อย่าลืมติดตามกันนะครับทั้งช่อง YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ ผึ้งหลวงนครอุบลนะครับมี2ช่องทางนะครับแล้วก็มีคลิปสั้น TikTok นะครับชื่อเดียวกันนะครับผมก็ฝากติดตามนำนะครับผม สวัสดีครับ